สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปรถสวยของมารวยมอเตอร์สาขาบึงนารางนะคะ พบกันนะคะกับพี่ปาแล้วก็พี่เมย์นะคะ เราสองคนประจำการอยู่ที่มารวยมอเตอร์สาขาบึงนารางค่ะ วันนี้รถที่ปาจะมาแนะนำให้กับคุณลูกค้านะคะ ก็จะเป็นรถที่สีสวยๆอยู่ด้านหลังนี้เลยนะคะ มาในแบรนด์นิสสันนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรถกันเลยค่ะ และรถที่ปาจะแนะนำให้กับคุณลูกค้าวันนี้นะคะ ก็เป็น Nissan Navara NP สามร้อย นะคะ ตัวนี้เป็นตัว King Cab นะคะ คุณลูกค้าขามาในปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สีส้มแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าขาสีส้มๆทองๆนะคะ น้องทองแบบนี้เลยนะคะ ออกไปแล้วต้องแบบมีเงินมีทองแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าค่างวดเบาๆนะคะ ได้รถปีใหม่อย่างแบรนด์นิสสันนะคะ คุณลูกค้าใครที่
จัดหนักจัดเต็มกับมารวยมอเตอร์ ขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือเลือกรับเงินกลับ หนึ่งแสน บาท พร้อมโปรโมชั่น ช่วยผ่อนอีก เจ็ด เดือน หรือรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สามร้อยหกสิบห้า วัน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook YouTube มารวยมอเตอร์รถยนต์มือสอง หรือ ไลน์ มารวยมอเตอร์ หรือโทรหาก้อยได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ห้า หก สาม หก สี่
ได้แบรนด์ รถปีใหม่ๆ แต่ว่าค่างวดถูกๆนะคะปาแนะนำคันนี้เลยนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด เครื่องยนต์ สองพันห้า มาในเกียร์ธรรมดานะคะ ขอบอกว่านิสสันเนี่ยแรงมากนะคะ คุณลูกค้าค่ะ รถเขาค่อนข้างที่จะแรงมาดูรอบๆคันก่อนนะคะ ตาไฟของเขานะคะ ตัวนี้ ในโคมไฟของเขาจะมีไฟส่องสว่างด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับไฟ ไฟเลี้ยวซ้ายขวานะคะ อยู่ในโคมเดียวกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างนะคะ จะมีบล็อกสำหรับเอาไว้ใส่ไฟตัดหมอกนะคะ ให้กับคุณลูกค้าไปด้วย ส่วนกระจังด้านหน้าค่ะ จะเป็นกระจังที่ เป็นซี่ๆแบบนี้สีเทานะคะ คุณลูกค้าขามาพร้อมกับโลโก้นิสสันแบบนี้เลยค่ะนะคะ ส่วนด้านข้างค่ะ คุณลูกค้ามาดูแม็กเลยแม็กเนี่ยก็จะได้เป็นแม็กของนิสสันจากศูนย์เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะแม็กเนี่ยเป็นแม็กมาจากศูนย์แบบนี้นะคะ ยางเป็นยางใหม่นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ไฟ ไฟเลี้ยวซ้ายขวานะคะ อยู่ที่โคมด้านหน้าและก็อยู่ที่แก้มด้านข้างของตัวรถนะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวาก็จะเป็นสีดำนะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวาจะเป็นสีดำค่ะ ส่วนมือจับก็จะเป็นสีดำไปด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว S นะคะ ตัวโรสุดนะคะ คุณลูกค้าค่ะเป็นตัว S นะคะ แคปสามารถเปิดได้แล้วก็ ที่แถมให้กับคุณลูกค้าไปนะคะ ก็จะเป็นฟิล์มนะคะ ฟิล์มเราแถมให้กับคุณลูกค้าติดไปให้ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ ดูสภาพนะคะ รถยนต์มือสองได้ของมารวยมอเตอร์รับประกันนะคะว่าไม่มีชนหนักน้ำท่วมตัดต่อสวมซากนะคะ ด้านหลังต่อเลยค่ะนะคะ ด้านหลังมือจับฝาท้ายก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้จะมี กล้องให้ด้วยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้จะมีกล้องให้ด้านล่างนะคะ ฟังก์ชันเขาครบมากนะคะ ถึงจะเป็นตัว S แต่ฟังก์ชันเขาครบเลยนะคะนิสสันนาวาร่าคันนี้นะคะ ไฟเบรกไฟถอยนะคะ ก็จะเป็นสีแดงขาวนะคะ คุณลูกค้า น้ำมันเป็นน้ำมันดีเซลนะคะ บี เจ็ด นะคะ คุณลูกค้าตัวนี้ถ้าใครสนใจนะคะ ออกรถนิสสันนาวาร่าฟรีดาวน์นะคะ ค่างวดตัวนี้ฟรีดาวน์ส่งค่างวดเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะนะคะ ราคารถไม่แรงได้รถปีใหม่นะคะมารวยมอเตอร์รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นนะคะ ใครมีรถเก่านะคะ สามารถเอามาตีเทิร์นกับเราได้นะคะ เหลือเงินกลับหรือว่าจะเอามาดาวคันใหม่สามารถทำให้ได้หมดนะคะ เดี๋ยวปาจะพาคุณลูกค้าไปรับชมด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ
ค่ะมาดูกันที่ด้านในบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Navara นะคะ แคปเปิดได้นะคะ ตัว King Cab S นะคะ ตัวนี้นะคะด้านในจะเป็นโทนสีครีมนะคะ แล้วก็เบาะนะคะเป็นเบาะผ้านะคะ ตัวนี้ก็ซักทำความสะอาดเช่นเคยนะคะ ค่ะมาดูกันที่ตัวเครื่องเสียงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเสียงเดิมนะคะ ติดกับตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเล่น ซี ดี นะคะ เอ็ม พี สาม นะคะ แล้วก็ เอฟ เอ็ม นะคะ แล้วก็เสียบ ยู เอส บี ได้นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ปรับเป็น เป็นตัวนี้เป็นแอร์ปรับ manual นะคะ แล้วก็เกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์หกเกียร์นะคะ แล้วก็หนึ่งเกียร์ถอยหลังค่ะ ตัวนี้นะคะฟังก์ชันนะคะค่อนข้างครบนะคะ กระจกนะคะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีแอร์แบ็กให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะสำหรับลูกค้าที่ร้อนๆนะคะ ตัวนี้นะคะมีแอร์นะคะ มีแอร์ให้ที่ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ฟังก์ชันของ Navara ค่อนข้างครบมากเลยนะคะ แล้วก็ผ่อนค่างวดอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ค่ะ มาดูกันที่ห้องเครื่องบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะคะ ตัวนี้นะคะสวยมากค่ะ เดิมๆค่ะ อันนี้นะคะสัญลักษณ์นะคะจากโรงงานนะคะ สัญลักษณ์มอกนะคะ แล้วก็ น็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยไขนะคะ ตัวนี้เดิมมากๆ ได้เดิมมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะ อยู่ใกล้สาขาไหนนะคะ เข้าไปทดลองขับรถของมารวยได้ทุกสาขาเลย เพราะว่าของเรามีกันอยู่ สี่ สาขานะคะ สาขาแรกเป็นสาขาทับคอค่ะ สาขาที่สองเป็นสาขาพิจิตรค่ะ สาขาที่สาม เป็นสาขาบึงนารางค่ะ แล้วก็สาขาที่สี่นะคะ สาขาพิษณุโลกค่ะ
สำหรับ Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย ตัว S King Cab คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด มาในเกียร์ธรรมดาค่ะ คุณลูกค้าที่สนใจคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าคุณลูกค้าส่งเป็นค่างวดนะคะ ก็จะผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ ตลอดอายุสัญญาตัวรถเลยนะคะ ถ้าลูกค้าออกรถกับมารวยมอเตอร์ได้อะไรบ้างนะคะ ได้ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าภาษีพรบนะคะ ถ้าลูกค้าประวัติดีนะคะ สามารถเหลือเงินกลับ ไปทำทุนได้นะคะ ถึง หนึ่งแสน บาทนะคะ ขึ้นอยู่กับประวัติลูกค้าเองนะคะ ถ้าสนใจโปรโมชั่นนี้นะคะ คุณลูกค้าทักมาหาพี่ปากับพี่เมย์ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด หก หก ค่ะ เบอร์พี่เมย์นะคะ ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า หก หก สอง หก สอง นะคะ โทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ วันนี้พี่ปากับพี่เมย์จะขอจบคลิปรีวิวรถสวยเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ